สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ผมก็นั่งรอกัปตันเนาะ เพราะว่า ก่อนที่ ผมจะเข้านอนเนี่ยผมก็ต้องรอเพื่อนๆกลับมาครบก่อนนะ เอฟ ซี เดี๋ยวล็อกบ้านเดี๋ยวจะเข้าบ้านไม่ได้ เอฟ ซี ก็นั่งร้อง ฮะ ไปเซเว่นนานมากเลย เอฟ ซี ไปตั้งแต่ ตั้งแต่ไม่ถึงทุ่มหนึ่งนะ ประมาณ สิบแปดจุดสี่สี่เจ็ด นี่แหละผมดู กลับมาอีกทีเกือบสามทุ่ม เอฟ ซี เขาไป เดี๋ยวเราจะมาสอบถามว่าเขาไปเซเว่นอะไรทำไมไปนานจัง เฮ้ยกบกบเฮ้ย เฮ้ยเจอกบไป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยกบไปโอ้โห ได้กบตัวหนึ่งเฮ้ย โอ้โห ได้กบตัวหนึ่งเฮ้ย ได้กบ เอฟ ซี มันตกใจรถคันนี้แน่ๆเลย โอ้ ได้กบ
ของมาฝากของมาฝากอุ้ยได้อะไรอ่ะ
ฮะ เอาไงดี ได้กบ
ดูดูมาดูมาดูหนูหนูหนูพี่เลย
เฮ้ย โอ้ลิ้นแผ่วพลาวเชียว
โอ้
ยังไงอะเอาไปวางบนเตียงก่อนดีไหม
ทำไมดวงดีจังเลย เดินมาก็ได้กบเอ้ย
ฮะ
ดูสิ
ใช่รถมาปุ๊บหมานเลย
เหรอ
ใช่แต่ว่าเราไม่กินมันนะเราจะปล่อยมัน
เออ อ่าเลี้ยงไว้ก่อน
เพราะมันมันตัวเดียวเอง
อือฮึ
แต่เราไม่กินด้วยกบมันอยู่แถวบ้าน
อือฮึ
ผมไม่ไม่
ไม่กินกับบ้าน
ผม ใช่
ของเจ้า
เท่าไหร่กันนั่นน่ะ
สี่น่าจะสี่สิบบาทนะ
อือหือ
ขาดสี่สิบบาทครบร้อย
เหรอ
นี่ เอฟ ซี
อ้าวหมาดีใจ
เฮ้ย เฮ้ย
หมาดีใจโอ้โหโอ้เหยียบเละเลยไอ้
เฮ้ยดีใจใหญ่เลย
จีจี้จีจี้กัดกางเกงเกือบขาดไม่ใช่ขาดแล้วนะเนี่ย
ยา
นี่ เอฟ ซี ได้กบมาตัวหนึ่งนะฮะ
จีจี
ตัวเบลเลอร์เลยเนาะ
โอ้หมาดีใจหมาดีใจอื้อหือ
เออนั่นน่ะนะ เดี๋ยวเราจะมาสอบถามนะฮะ
ฮะ
ครับผม
จะไปเซเว่นไกลเหรอเซเว่นอ่ะ
อื้อหือ
ไกลมาก
อ๋อไป test เน็ตอยู่
เหรอ
มากเลย
ฮะ
ไป test เน็ตนานโอ้โอ้
เช็คเน็ต
ไป test เน็ต
หมาไอ้ยา
ไปเช็คเน็ตค่ะ
ครับผม
test test ยังไงอะ
ไปเช็ค speed เน็ต
เช็คยังไง
ไม่มันมีแอปให้เช็คอยู่
เช็คแล้วมันได้อะไร
เช็คความเร็วเราจะได้รู้ว่ามันเดินหรือไม่เดินนะนะ
เหรอ
ใช่
ไปเช็คเน็ต
ใช่
ไอ้ที่ไปนานๆนี่คือไปเช็คเน็ต
ใช่เช็คทุกจุดเลย
เหรอ
ไอ้หน้าร้านหมูกระทะวิ่งอยู่ไปหน้าเซเว่นไม่วิ่ง
เพื่ออะไรเอออะไรนี่
หืม
โอ้มาโอ้โอ้นั่นนะโอ้
โอ้มันชูนมนิดหน่อย
อุ้ยอะไรนี่ตกใจหมดเลยโน้จะมึงงับ
นั่นนะโอ้โอ้
ก็ว่า
เปลี่ยนงับหาง
มาเขามารับของรับของ
อุ้ยเอียง
ไอ้ยาว
โอ้ย
กบกบอะไรกลัวกบ
นี่รีบมาเนี่ยกลัวพี่แดจะรอกินนมนาน
เหรอ
ใช่ไม่ได้ฝากซื้อนมไง
ก็ช่วงนี้เนาะอาจอาจมีน้องในเอฟ
บำรุง
ซี บำรุงซะหน่อย
ต้องบำรุง
สรุปที่หายไปนานๆนี่คือไป test เน็ต
ใช่
นะฮะ ผมก็ตกใจนึกว่าเอ๊ะ กลับบ้านหรือเปล่าวะมันนานจังเลย
นี่ถ้าไม่มีกับว่ากลัวไม่มีคนเปิดประตูให้ นานไง
ใช่ผมก็ ผมก็นั่งรอหุยไม่ไหวแล้วตอนแรกก็ คนบ้าเห็ดก็นั่งรออยู่สักพัก
ใช่
เข้าไปนอนกันนะน่าจะเขาน่าจะกลับบ้านหรือเปล่า ใช่
นานเกินใช่ไหม
ว่ามันนานปกติไปเซเว่นนี่มันไม่น่าจะถึงชั่วโมงนะ
บอกแล้วไปเทส่เน็ตด้วย
ใช
<laughs> เราก็ว่าถ้าเกิดสักพักนะก็ว่าจะโทรถามอยู่ไปไหน ใช่ ก็เข้าไปดูคลิปเอ้าเข้าเซเว่นอยู่นี่หว่า
ไปสวีทวิดวิว
ล่ะ
อีกี
อืม้
โอ้โหลูกรักลูกรักไอ้ย
นี่เอฟ ซี
ที่ดีใจเกินกัดกางเกงเกือบขาดเลย
าโอ้โห จีจี้ลูกรัก
อ้าวอ้าว
ไงลูกโอ้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
อ๋อ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว อ่าหมาแสนรู้
<laughs> มาได้กลัวกบ อ่ะต้องไปปล่อยในสระใน เอฟ ซี เพราะว่ากบกบบ้านนะไม่กินใน เอฟ ซี มันขี้กระเดียม ถ้าเป็นกบนานะผมจะกินอยู่นะ ถ้าเป็นกบบ้านนี่คือไม่กินเลยนะ เอฟ ซี เดี๋ยวไปปล่อยในสระก่อน ให้มัน อยู่สระนะ เอฟ ซี ปล่อยตรงนี้ก็ได้นี่น้ำเยอะนี่นี่เพราะว่ามันกบมันไม่ค่อย ชอบน้ำเท่าไหร่นะ เอฟ ซี ปล่อยลงน้ำมันก็ขึ้นบกเหมือนเดิม ไปรอดแล้วอ่ะไป ไปเลย เออ ไปดิ เออดำน้ำไป ไป ไปแล้วเขายังเห็นอยู่นะ ไปไม่รอดเลยนะนี่นะ ไป ไปเขาเห็นอยู่เขาเห็นอยู่ ยังเห็นอยู่ โอ้โหมันยังเห็นอยู่ ไปไปไปเห็นอยู่นี่ หาไม่เห็นแล้วโอเค หายตัวแล้ว เอฟ ซี อ่ะไอ้นี่งงมันอะไรของมันวะ คงยังงงอะดิงง พ่อมาปล่อยกบไม่มีอะไรหรอก สงสัย เอฟ ซี ไอ้หลงสงสัย ไอ้หลงสงสัย ลงลงลงหนู มาเร็ว เข้าบ้านเร็วฝนตก โอเคครับ เอฟ ซี ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ